โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Mixer Studio วันนี้มา เล่น แคส Free Fire นะครับ แต่ว่าวันนี้จะมีหน้าผมขึ้นมาด้วยนะครับ โอเค เรามาโดนเกมแรกกันเลย โอเคเราซื้อ จี สิบแปด ไปก่อน ไม่ต้องซื้ออย่างอื่น โอเค อาจจะมีคนพูดด้วยนะ อะไรก็ไม่รู้ โอเค เอาวิ่งกระโดดไปเลยวันนี้ ยังไม่เห็นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นอยู่ไหน ฝั่งนู้น เฮ้ย ฝั่งนู้นมาแล้ว อ่าล้มแล้วหนึ่งคน อ่าผมจะวิ่งเข้าไปชกครับ ชกไม่ได้ครับผมยิงมันผมยิงมันยิงมันยิงมัน เอ้าล้ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันมันล้มแล้วตัวหนึ่งมันล้มแล้วตัวหนึ่ง เออดีดีชุบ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  เออดีดีดี เลย ช่วยมาแล้วช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ยิงแล้วยิงแล้วอ้าวล้มล้มล้มสามล้มสามมันล้มสาม อีกคนนึงอยู่ไหน คนนึงไม่เห็นเลย อ่าเพื่อนเราจัดไปสองนะ เคเคเค หิวเลือดแล้ว ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว โอเค เอ้ย ยิงมันยิงมันโอ้ยหัวแตก เฮ้ยมันยิงมันหัวแตกแล้วเมื่อกี้สุดยอด มาเกมที่สองนะครับ เกมที่สองเดี๋ยวเราใช้ ใช้ใช้ ใช้ปืนนี้มั้งโอเคเราซื้อ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด มาแล้วครับเป็นปืนลูกซองนะ ทีละสองนัด แล้วก็ยังมี จี สิบแปด เมื่อกี้อยู่ เดี๋ยวซื้อซื้อซื้อไอวอลแล้วกันหนึ่งอันโอเค กระโดดไป มันเดี๋ยวเราจะเหลี่ยมนะ โอเค โดดลงไป เจ็บอยู่นิดนึง เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเพื่อนล้ม เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น ผมวิ่งเข้าไปชาร์จนะ เคเคมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น ยิงยิง ยิงยิงล้มไปแล้วล้มไปล้มไปหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง แล้วมันอยู่ตรงนู้นน่ะ เพื่อนเออล้มตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วหนึ่งคนนะครับตอนนี้เหลือหนึ่งคนสุดท้ายอีกคนหนึ่งล้ม เพื่อนเพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เห็นไหม ไม่มีไม่มี โอเค แล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้มาช่วยก่อนมาช่วย เออดีโคตรเก่งเพื่อนเออฮิวก่อนฮิวก่อนเดี๋ยวตายของหาย โอเค แล้วก็เดี๋ยวซื้อทอมสันแล้วกัน แล้วก็ซื้ออันนี้ไปเลย ซื้อไอวอลไป อ๋อด่านนี้ ด่านที่โพชินกนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งอ้อมไปไปยิงนะ จะได้ง่ายๆ จะได้แบบว่าเผื่อมันอยู่ในบ้านแล้วเราจะได้กระโดด ใช้ลูกซองยิงหัวมัน โอเค สถานการณ์ยังดีอยู่ตอนนี้ยังไม่มีการปะทะอะไรทั้งสิ้น โอเคโอเค มันน่าจะขึ้นไปข้างบนบ้าน เฮ้ยเฮ้ย เอามันขึ้นไปบนบ้าน มันขึ้นไปบนบ้าน โอเค เราแอบ เราบุกเข้ามาด้านหลังอะ บุกเข้ามา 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 บุกเข้ามาในบ้านเลย โคตรโกง อ่าวางไอวอล วางไอวอล ปั๊บ ยิงมัน ยิงมัน ยิงล้มไปอีกหนึ่งคน อีกหนึ่งคน เหลือคนสุดท้าย เหลือคนสุดท้าย มันจะมาแล้ว ยิงหัวแตก หัวแตก ตาย บอกเลย พี่บอกเลยอะครับ น้องตายแน่นอน โอเค เมื่อกี้ผมเก็บไปสามเลยนะ นี่จะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เราซื้ออันนี้เลย ซื้อเห็ด ซื้อเห็ดอีก แล้วเรา เดี๋ยวเราซื้อเห็ดแจกเพื่อน เอาเพื่อนเอาเห็ดไปคนละอัน เอาไปเลย ฉันแจก โคตรแจกอะ แบบรวยเกิน ซื้อเห็ดให้เพื่อนอีกอันหนึ่ง เผื่อเพื่อนเนี่ย เอ้ย มันเยอะ มันเยอะ อุ้ยอุ้ย เกือบตาย เฮ้ย มันมีคน มันมีคนมี เอ ดับเบิลยู เอ็ม โคตรแรงอะ เกือบตาย เกือบล้มอะ เออ เพื่อนล้ม อ่ะ วางแล้ว วางแล้ว อุ้ย อุ้ย เอ็ก เอ็ม แปด มันโคตรแรง ช่วยด้วย โอ้โห ล้มเลยอะครับ เฮ้ย เพื่อน เพื่อน มาช่วยก่อน เพื่อน เออ เพื่อนวางไอวอลมาช่วยก่อน เออ ดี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 เกือบตาย เฮ้ย ขอบคุณมาก เฮ้ย เพื่อน เพื่อนกำลังช่วยอยู่ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราวางไอวอลเพิ่ม เฮ้ย เพื่อน โอ้ย มันล้มมาแล้ว ตัวนี้มันล้มแล้ว ต้องยิงให้ตายตัวเนี้ย ตัวนี้ต้องยิงให้ตายบอกเลย โอเค เดี๋ยวมันมาข้างหลัง เดี๋ยวมันมาข้างหลัง เอา วางไอ้วอลทับไปก่อน เออ อย่างนี้แหละ ยาหมดแล้ว ต้องรอเห็ดอย่างเดียวเลยเหรอ เออ เอามันยืนมาให้ยิงเฉยเลย เอายิงให้ตายแล้วแล้วกัน เอ้ย เฮ้ยวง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 แรงวงแรง เออชนะเหรอ วู้ฮู้ สุดยอดนะครับ ชนะ สี่ศูนย์อะ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป เอ่อเล่น Garena Free Fire แบบเปิดหน้านะครับ ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับแล้วผมสั่งหารไปตั้งเก้าเนี่ย
One, two, three, come on!
Come on, come on.